ซึ่งในนี้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
ใช่ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนเอามาถวายเขาก็จะบรรจุตรง
รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้หมดเลยใครได้มาทำนะใครได้เอาพระมาถวายใครได้เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาถวาย
ใช่ เออ
สิ่งทั้งหมดอยู่ในนี้ให้คนกราบไหว้ยันชั่วลูกชั่วหลาน
คุณ
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ได้บุญไปตลอดเหมือนกัน
อืม
นี่
ตัวนี้เป็นเสมาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
นี่เหรอ
ในภูมินี้
เวลาใครมาเนี่ยชาวบ้านอ่ะเวลามาขอพรอะไรที่เป็นเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องการเงินที่มันแบบไม่ต้องแบบเวอร์วังมากนะเขาก็สามารถให้ได้ด้วย อือฮึ
เห็นแม่บอกว่า
ใช่ใช่ ยกได้เลยอธิษฐาน
ยกเสี่ยงทายได้มีคนยกไม่ขึ้นด้วยเหรอแม่
มีค่ะ
โหถ้ายกไม่ขึ้นนี่ฮาเลยนะ
เอ้ย
คำสั่ง ของพระพุทธเจ้าเพิ่นสั่งไว้คำสั่งคือศีลห้า
อ่า
ศีลห้าข้อเป็นคำสั่ง
ครับ
ครับ
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง